สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวอ่าตัวนี้เป็นล้อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะมาดูนะนี่นะครับแพ็กเกจเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับเป็นเป็นล้อกลมนะครับล้อยางแบบกลมแบบนี้ คือที่ร้านเนี่ยเขาจะมีสองแบบนะคือเป็นเป็นแป้น กับเป็นแบบเป็นเกลียวนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูด้านในก่อน อ่านะครับตัวนี้เป็นล้อกลมแบบนี้ล้อยางแล้วกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแป้นสำหรับยึดน็อต ก็คือเนี่ยขานแล้วก็ยึดยึดน็อตเข้าไปได้เลยกับสิ่งที่เราจะเอาไปติดนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะบางทีบางคนก็ไปเปลี่ยนกับสตูอ่าตัวสตูไอตัวที่เป็นเก้าอี้นะนะเก้าอี้เก้าอี้โซฟาเก้าอี้เล็กนะครับ หรือว่าเป็นชั้นวางของ อ่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะแข็งแรงมากนะครับรับน้ำหนักได้ที่ที่เขา limit เอาไว้ก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะอ่าแต่ว่าด้วยรูปทรงเขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็หมุนได้รอบทิศทางแบบนี้ข้างในนี้มีลูกปืนด้วยนะครับอ่าข้างในนี้มีลูกปืนด้วย ทั้งเซตเนี้ย ทั้งกล่องเนี้ยสี่ชิ้นเนี้ยนะครับผมได้มาไม่ถึงร้อยนะครับแปดสิบกว่าบาทเก้าสิบกว่าบาทแล้วแต่ช่วงแคมเปญแล้วแต่ช่วงเทศกาลนะราคาอาจจะมีสวิงบ้างนะครับก็เก็บคูปองเก็บคูปองจะส่งฟรีเก็บโค้ดอะไรกันไปนะส่วนลดต่างๆนะครับใครมีตรงไหนก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับเพราะว่า ตัดสินใจอยู่สองอย่างแต่แล้วก็จะเอาเป็นล้ออเนกประสงค์มันก็จะคล้ายๆกับล้อของเก้าอี้คอมแบบนั้นเหมือนกันนะแต่มันเป็นพลาสติกธรรมดานะครับตัวจุดหมุนมันก็ไม่ได้มีลูกปืนแบบนี้ด้วยนะนะครับตัวแบบแบบนี้จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าถ้าไปใช้กับโต๊ะกับอะไรที่มันมีน้ำหนักเยอะๆเออผมว่าน่าจะดีกว่านะดีกว่าล้อที่เป็นล้อเหมือนกับแบบล้อเก้าอี้คอมอะนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะครับดูจากเนี่ยเหล็กเหล็กเคลือบซิงค์ขาวนะครับเป็นเหล็กซิงค์ขาวไม่เป็นสนิมด้วยนะครับแล้วก็ยึดตรงนี้ยึดได้สี่ใช้น็อตสี่ตัวยึดเลยนะครับมีลูกปืนแข็งแรงดีแล้วก็เป็นล้อขนาดสองนิ้วนั่นเองนะครับเป็นล้อขนาดสองนิ้ว เนี่ยแข็งหูดูแข็งแรงดีมากเลยนะครับใส่ชั้นบางคนก็มีชั้นวางของอยู่แต่มันไม่มีล้อก็ไปดัดแปลงไป ดี ไอ วาย เอาหน่อยนะครับยึดเจาะเข้าไปได้เลยง่ายๆอีกรุ่นหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเป็นน็อตเกลียวน่าจะเป็นเหมือนประมาณน็อตเบอร์แปดหรือเบอร์สิบนั่นแหละอยู่ขึ้นหัวเงี้ยมันก็ต้องเอาไปไขอีกทีหนึ่งนะถ้าใครมีของเก่าแล้วมันแตก นะเป็นแบบเป็นน็อตก็เอาซื้อไปเปลี่ยนกันแต่ถ้าเกิดใครไม่มีแล้วไป ดี ไอ วาย นะครับ ดี ไอ วาย ใส่ชั้นใส่โต๊ะ อะไรที่มันอยากที่เราต้องการที่จะให้มันเข็นได้อ่ะอ่าจะได้ไม่ต้องยกอะไรแบบนี้นะครับถ้าต้องการให้มันเข็นได้ก็ซื้อล้อแบบนี้ไปใส่โอ้โหยางแบบปึกมากเลยตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากแล้วก็กลิ้งดีแล้วก็ตรงนี้มันมีลูกปืนด้วยเออผมว่าชอบแหละมันทำให้ รองรับน้ำหนักได้เยอะแล้วก็ลื่นนะครับเพราะว่าเกิดมันเป็นตัวแหวนธรรมดามันจะนั่นหน่อย อาจจะความทนทานอาจจะน้อยกว่าแบบนี้นะครับเออโอเคดีน่าสนแล้วก็พอดีกำลังจะ เริ่มงานก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยยังไม่ได้รีวิวตัวล้อนี่หว่าเอามาชี้เป้าให้ทุกคนดูแล้วกันเผื่อใครกำลังหาอยู่นะครับล้อ นี่ล้อยางอเนกประสงค์แบบนี้นะล้อยางกลมนะครับตัวนี้จะเป็น ที จี ห้าสิบ บี นะอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นอ่า แบบเกลียวนะครับ แบบขวดเนี่ยมันจะเป็นยึดแบบนี้ไม่ได้มันจะเป็นเป็นแท่งน็อตเป็นเกลียวขึ้นมาเลยเอาไปไขติดได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น SKK Brand นะครับ ก็ร้านเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ร้านที่ผมซื้อมาเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาจะมี สอง แบบให้เลือก หนึ่งเซตนะครับ มี สี่ อันนี้เป็น Japan เลยนะทุกคนมันเป็น เป็น Japan เลยนะ ประมาณนี้นะ มารีวิวสั้นๆนะพอดีว่ากำลังจะเริ่มงาน แล้วนึกขึ้นได้มาชี้เป้าดูแล้วกันเนาะสำหรับพ่อบ้านสาย ดี ไอ วาย ทุกคนนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ